อย่าเพิ่งลงไปนะคะ
อ่ะผู้หญิงขึ้นมาผู้หญิง อันนี้มีผู้หญิงไหมเพลงเนี้ย
ผู้ชาย
อายตรงไหน
อยู่กลาง
อายอยู่นั่น อ่ะวายมา
ไปขึ้นมาลูก
ใครชื่อวาย ว้ายขึ้นมาค่ะ
พี่อาอยู่กลาง ตรงนั้นเลยลูก
บอกเขาด้วยนะป้ายอันไหนเด้อ
ป้ายสวนโสม ผู้ชายเหลือเพลงอะไรอีก
อ่ะปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ย
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
เก็บ
อันนี้ปุ๋ยเหรอ ปุ๋ยมีสองคนเหรอ อ่ะแซมมี่ขึ้นมาสิได้ยินไหม ถือพ็อปน่ะผู้หญิงอ่ะขึ้นมาเลย
เอาน้องใหม่คนหนึ่งมา
ใครอีก
ผู้ชายอ่ะ
หมดแล้วมีสามคนเหรอถือทุกวันนี้
ต่อ
มีต่อ
ผู้ชาย
ต่อไหนอ่ะ
ต่อชาย
มี8ต่อ10ต่อเนี่ย
3 ต่อ 4 ต่อ
ต่อโคราชอ่ะเรียกมา
ใครคือเติ้ล อ่ะต่อมาสิปกติต่อถืออะไรไหม
เติ้ลลงต่อมา
ออริโออย่าเพิ่ง
เอาน้องคนที่ชื่ออะไรนะชื่อมิตรน่ะ
ใครชื่อมิตรใครชื่อมิตร
น้องใหม่อ่ะ
น้องใหม่ได้ถืออะไรไหมคะหนูถามสิเสื้อลายอ่ะ
อะไรเมื่อกี้สม ยืนแล้วเหรอ
ยืนแล้วยืนแล้วยืนคู่กับไอ
วายล่ะ
หัวอีนนท์น่ะ หัวอีนนท์อยู่ไหน
หัวอีนนท์คือใครอ่ะใครหัวอีนนท์น่ะ อ๋อเหรอ
หมีมายัง มาขึ้นมา อานนท์มานนท์มา
พี่หมีเลย5 คนเลย
5 คนอาเรียงกันไป
คนนี้เหรอ
ใช่ เออยู่กลาง
ยืนข้างกันจูบปากกันสนั่น
ตรงนั้นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผู้ชายไปผู้หญิงเชิญค่ะ ของผู้หญิงผู้หญิงค่ะผู้หญิงหนูเสื้อแดงอะลูกหนูหนู
พอ เนี่ยแหละโปเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ค่ะ
เปียรัชดานะคะเปียรัชดาถ้าได้ยินมาล็อกพี่โดมเลยด่วนล็อกแม่โดมนะคะเปียรัชดาค่ะ ล็อกแม่โดมค่ะด่วนเลย
ตัวเอ
เปียรัชดานะคะได้ยินไหมคะถ้าได้ยินมาล็อกแม่โดมด่วนเลย
ตัวเอนี่หรือเปล่าหัว ข้างบ้านเราอ่ะ
นี่แหละคนบ้าอ่ะขึ้นมาผู้หญิงขึ้นมาเร็ว หนูอยู่กลางลูกหนู
ซ้อมเต้นได้แล้วมั้งหนูนาน่ะ ซ้อมอยู่ เยี่ยมเต้นได้แค่
หนูนาได้ยังจ๊ะ ใครซ้อมให้จ๊ะ แสดงว่ายังไม่ได้ ใครซ้อมให้จ๊ะ ฮะ ชี้ อ่ะใครคนสอนให้หนูนายกมือหน่อย ไหนโอเดตอยู่ไหน
โยเดตหายแต่ไม่ เหี้ยตายตายตบหน้า
เขาเรียกขึ้นน่ะ ซ้อมได้ถึงกี่เพลง ของน้องหนูท่ออ่ะ
ซ้อมได้กี่เพลงแล้ว
ฮะ อ้าว
ยังไม่ได้ซ้อมแค่แล้วถือพร็อพไปก่อน
ถือพอไปก่อนเลย อ่ะไหนดูซิ หนู อะไรอ่ะออกไปก่อนค่ะอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งแป๊บหนึ่งลูก ครบไหมคะ นั่งลงจ้าครบไหมคะ ย้ายไปไหนกลางเต็นท์ให้ผัว นั่งลงจ้า ไม่อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับครูเอนะครับ เมื่อกี้เห็นปรับโชว์เล็กน้อยบนเวที ก็คือยังไงครับ
ก็ได้ปรับ นิดหน่อยเพราะว่าเด็กบางคนลาเด็กบางคนลาป่วยบางคนไปธุระค่ะแต่วันนี้มาครบ
ครับผม
วันนี้จะมาครบจะขาดแค่คนสองคนเองค่ะก็เลยปรับ
ครับ ครับ
blocking การเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยแล้วก็เด็กที่มาเพิ่มก็ให้ถืออุปกรณ์ถือพ็อปอะไรต่างๆเนี่ยค่ะประมาณนี้
ครับผม ครับเพราะว่าทุกโชว์ที่เห็นบนเวทีน่ะ ก็คือโชว์สวยๆ คือมาจากครูเอทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทั้งหมดค่ะจริงๆแล้วจะมีครูฟุกครูบี้ครูทีค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่อันนั้นคือจะเป็นครูหลักเลย3คนนั้นอันนี้จะเป็นส่วนช่วยค่ะแล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดจะเป็นด้านนี้ค่ะ
ครับผม อ๋อ จะเป็นทางด้านครูเอใช่ไหมครับผมครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือเสื้อผ้าทั้งหมด
แล้วเป็นไงครับเดินทางช่วงเนี้ยค่อนข้างที่จะไกลมาก
โอ้ไกลไกลค่ะงานกระโดดไปกระโดดมาเหนื่อยค่ะ
กระโดดมาเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรากลับมาเล่นที
ที่บ้าน่ตัวเอง
บ้านเราเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงจะฝากถึง FC แฟนคลับไหมครับ
ก็ขอฝาก FC ทุกคนนะคะให้มาดูกันเยอะๆเป็นกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะทีมงานทุกคนค่ะ
ครับผมขอบคุณครูเอมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ